พรหมลิขิตยังสร้างปรากฏการณ์ยอดดูสด ep แรกทะลุ สี่จุดสอง แสนวิว เล่นเอาลุ้นเรตติ้งกันเลยว่าจะออกมามากน้อยแค่ไหนสำหรับตอนแรกของละครพรหมลิขิต ภาคต่อของละครบุพเพสันนิวาสที่ยังคงสร้างกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนั้นก็มีการเปิดเผยว่าตอนแรกของพรหมลิขิตนั้นมียอดดูสดสูงถึง สี่จุดสี่ แสนวิวเลยล่ะค่ะ ซึ่งทำลายสถิติเปิดตัวละครทุกเรื่องในช่องสาม ซึ่งออกอากาศปีนี้ไปแล้วในขณะที่ แฮชแท็ก พรหมลิขิต ep หนึ่ง นั้นก็คว้าอันดับหนึ่งไปครองได้ตามคาดเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าสมการรอคอยเลยล่ะค่ะ เพราะแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายในโลกโซเชียลอาทิ คนที่ชอบประวัติศาสตร์อย่างเราชอบนะ ปูเรื่องดี ภาพสวย เก็บทุกรายละเอียดดี ชอบเม้นติ่งซีรีส์ติ่งจีน ยืนกำแพงเมืองจีนกลับมาอโยธยา ติ่งเกาหลี ติ่งกิมจิ ได้เวลากินขนมไทยแล้ว ติ่งซีรีส์พวกเราได้เวลากลับไทย ฮ่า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 ชอบในการเท้าความเปลี่ยนผ่านนี้ค่ะ คนที่ลืมจะได้ทวนความทรงจำจบยังไง แล้วระหว่างนั้นเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง เพื่อที่จะเริ่มต้นภาคต่อไปที่เนื้อเรื่องไม่ขาดตอนให้งง ชอบความมีกลิ่นอายเป็นบุพเพสันนิวาสยังคงอยู่ในทุกๆฉาก ทุกๆตัวละครถ่ายทอดได้เหมือนคนเดิม ทั้งนิสัยสายตาทุกอย่างเป็นการสรุปและปูพื้นเรื่องก่อนเริ่มละครของพรหมลิขิตใหม่ได้ดี เรียกได้ว่างานนี้สมมงสมการรอคอยค่ะ เพราะว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนาน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ